สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วงอีกเช่นเคย เราจะศึกษากันในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ผังสาระการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เราเรียนรู้สาระพระพุทธศาสนานะคะ และสาระหน้าที่พลเมือง สาระภูมิศาสตร์นะคะ ตามผังการเรียนรู้อันนี้นะคะ ถ้าเราเรียนรู้สาระพระพุทธศาสนาหน่วยที่ 3 หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาจบไปแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะต่อด้วยสาระหน้าที่พลเมือง หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สิทธิของเด็กค่ะ และต่อด้วยหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 วัฒนธรรมไทย สาระภูมิศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ลักษณะทางกายภาพของจังหวัด และเมื่อจบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ของภูมิศาสตร์ เราก็จะสอบปลายภาคเรียนที่ 1 กันนะคะ ในคลิปนี้เราจะศึกษา สาระหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ สิทธิของเด็กค่ะ สิทธิของเด็กก็จะมีทั้งหมด 4 สิทธิด้วยกันนะคะ สิทธิที่ 1 คือสิทธิที่จะมีชีวิต สิทธิที่ 2 คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง สิทธิที่ 3 คือสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา และสิทธิที่ 4 คือสิทธิที่จะมีส่วนร่วมนั่นเองค่ะ สิทธิมนุษยชนนะคะ หมายถึง สิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนได้รับอย่างเสมอภาคกัน มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรองทั้งความคิดและการกระทำ โดยได้รับการคุ้มครองจากตามรัฐธรรมนูญนะคะ แห่งราชอาณาจักรไทย และสนธิสัญญาระหว่างประเทศ สิทธิมนุษยชน ครอบคลุมไปถึงอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ซึ่งเป็นสิทธิที่เด็กทุกคนพึงได้รับอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างในเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา เพศ ความทุพพลภาพ การเกิดหรือสถานะอื่นๆ ของเด็กหรือบิดามารดาทั้งนี้เพื่อให้เด็กมีโอกาส ที่เท่าเทียมกันนั่นเองค่ะ สิทธิที่ 1 นะคะ สิทธิที่จะมีชีวิต ปัจจุบันเด็กที่ถูกทำทารุณในลักษณะต่างๆ มีอยู่มากมายนะคะ เด็กเหล่านี้ได้รับความยากลำบากในการดำรงชีวิต และไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งทำให้เด็กเป็นอันตรายทั้งทางร่างกายและจิตใจ สิทธิของเด็กที่จะมีชีวิต ผู้ใหญ่จะต้องไม่ทำร้ายไม่ทอดทิ้งไม่ทุบตี เด็กที่กระทำความผิดต้องไม่ถูกทรมาน หรือถูกลงโทษอย่างโหดร้าย เด็กควรได้รับการช่วยเหลือทั้งทางการแพทย์ การดูแลสุขภาพที่จำเป็น คำว่าการดูแลสุขภาพก็รวมถึงการได้รับประทานอาหารที่สะอาดถูกหลักอนามัยด้วยนะคะ ดูภาพนี้นะคะ เด็กควรได้รับการดูแลและเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม นี่คือสิทธิที่จะมีชีวิตค่ะ สิทธิที่ 2 สิทธิที่จะได้รับการปกป้องนะคะ เด็กมีสิทธิที่จะได้รับการปกป้องดูแลให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ สิทธิของเด็กที่จะได้รับการปกป้องเช่น ได้รับการคุ้มครองจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ การปกป้องไม่ให้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับสารเสพติดและอบายมุข เด็กที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่หรือพลัดพรากจากครอบครัว จะต้องได้รับความคุ้มครองและได้รับการช่วยเหลือตามความเหมาะสมค่ะ สิทธิที่ 3 ก็คือ สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เพื่อให้เด็กพัฒนาไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะคะ ผู้ใหญ่จึงควรส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กตามสิทธิของเด็กที่ได้รับการพัฒนาเช่น บิดามารดาหรือผู้ปกครองต้องสอนในสิ่งที่ดีให้แก่เด็ก เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลาอย่างน้อย 12 ปีนะคะ ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับที่รัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ เด็กควรได้รับการพัฒนาทางร่างกาย สติปัญญา สังคม อารมณ์และจิตใจ ชุมชนควรมีสถานที่ให้เด็กได้พักผ่อนและออกกำลังกายค่ะ ยกตัวอย่างตอนนี้เราก็ได้รับสิทธินี้เหมือนกันนะคะ สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เช่นเราได้มาเรียนหนังสือ คุณพ่อคุณแม่ให้เรามาเรียนหนังสือหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนก็ช่วยกันสนับสนุนในการพัฒนาเด็กนะคะ ทางด้านความคิดสติปัญญา ต่อมาสิทธิที่ 4 ค่ะ สิทธิที่จะมีส่วนร่วมกันอยู่ร่วมกันในสังคมเด็กสามารถมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม เช่นเดียวกันกับสมาชิกในชุมชนของทุกๆคนนะคะ โดยไม่ขัดต่อกฎหมายหรือข้อบังคับสิทธิเด็กที่จะมีส่วนร่วม เช่น เด็กควรได้พบปะเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น ทั้งนี้เพื่อจะให้เด็กได้เรียนรู้ความแตกต่างทางความคิดของเพื่อนๆ ได้เรียนรู้ ได้ประนีประนอม ได้เรียนรู้การประนีประนอม และก็เรียนรู้พฤติกรรมของเพื่อนในกลุ่มนะคะ มีส่วนร่วมในชุมชนเพื่อการรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ ง่ายๆก็คือเด็กได้มีส่วนร่วมใน ชุมชนนะคะ ทั้งการกระบวนการประชาธิปไตย ทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมในสังคมอื่นๆด้วยนะคะ สรุปสิทธิของเด็กนะคะ สิทธิของเด็กก็ได้แก่ 1 ค่ะ สิทธิที่จะมีชีวิตนะคะ เช่นเด็กควรได้รับการดูแลและเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง เช่น ปกป้องให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เช่น เด็กได้รับการศึกษานะคะ สิทธิที่ 4 ค่ะ สิทธิที่จะมีส่วนร่วม เช่น การมีส่วนร่วมของเด็กๆในกระบวนการประชาธิปไตย คราวนี้เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ จากหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เปิดไปที่หน้า 18 19 20 และ 21 ค่ะ หน้า 18 นะคะ จุดประกายความคิด นักเรียนได้รับสิทธิอะไรบ้าง ตอบประมาณนี้เลยค่ะ สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา ก็เช่นการที่เราได้มาเรียนหนังสือนี้นะคะ สิทธิที่จะมีชีวิต ก็เช่นเราได้รับอาหารที่สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะต่อไปข้อที่ 1 แบบฝึกหัดที่ 1 นะคะ นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความที่กำหนดให้ เติมลงในช่องว่างหน้าข้อความให้สัมพันธ์กันค่ะกอไก่ก็คือเข้าร่วมงานประจำปีของโรงเรียน ขอไข่คือได้รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ ขอควายได้รับการคุ้มครองไม่ให้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ งองูได้เรียนฟรีในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จอจานถูกทำร้ายร่างกายค่ะ ไปดูข้อ 1 นะคะ สิทธิที่จะมีชีวิต เติมข้อไหนดีคะลูก ขอไข่นั่นเอง ได้รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง ข้อไหนเอ่ย คอควายค่ะ ได้รับการคุ้มครองไม่ให้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ข้อ 3 ค่ะ สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา ตอบอะไรเอ่ย งองูนั่นเองค่ะ ได้เรียนฟรีในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วข้อ 4 ล่ะคะ สิทธิที่จะมีส่วนร่วม กอไก่นั่นเองค่ะ ได้เข้าร่วมงานประจำปีของโรงเรียน ข้อที่ 5 การละเมิดสิทธิเด็กก็คือ จอจานนั่นเองค่ะ ถูกทำร้ายร่างกาย ต่อไปหน้า 19 หน้า 19 คำสั่งคือให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถาม 2.1 ค่ะ สถานการณ์ที่ 1 รุจิราเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่ง คุณพ่อคุณแม่จึงซื้อหนังสืออ่านเพิ่มเติมมาให้อยู่เสมอ และตั้งใจจะส่งให้รุจิราเรียนจนจบปริญญาตรีนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่า รุจิราได้รับการดูแลตามหลักสิทธิเด็กในด้านใด ด้านไหนคะลูก สิทธิที่จะได้รับการพัฒนานั่นเอง ข้อที่2ค่ะถามว่าสิทธิเด็กที่รุจิราได้รับก่อให้เกิดผลต่อรุจิราอย่างไร ทำให้รุจิรามีความรู้ความสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้ค่ะ ต่อไปสถานการณ์ที่ 2.2 นะคะสถานการณ์ที่ 2 ค่ะข้อที่ 2.2 นะคะ ในหมู่บ้านของกันชัยมีการจัดทำป้ายรณรงค์ไม่ให้สมาชิกในหมู่บ้านเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขและสารเสพติด ข้อ 1 ถามค่ะกันชัยได้รับการดูแลตามหลักสิทธิเด็กในด้านใด สิทธิที่จะได้รับการปกป้องนะคะ ข้อที่ 2 ถามว่าสิทธิเด็กที่กันชัยได้รับก่อให้เกิดผลต่อกันชัยอย่างไร ก็ทำให้กันชัยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสารเสพติดนั่นเองนะคะได้ทราบโทษของอบายมุขและสารเสพติดกันชัยก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวค่ะ ต่อไป 2.3 ข้อ 2.3 สถานการณ์ที่ 3 ค่ะ ในหมู่บ้านของณัฐพลมีการประชุมเพื่อรณรงค์การต่อต้านสารเสพติดณัฐพลจึงได้เข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในหมู่บ้านและร่วมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ข้อที่ 1 ถามว่าการกระทำของณัฐพลเป็นไปตามหลักสิทธิเด็กในด้านใด สิทธิที่จะมีส่วนร่วมนะคะข้อที่ 2 การปฏิบัติตามหลักสิทธิเด็กดังกล่าวก่อให้เกิดผลต่อณัฐพลอย่างไร ทำให้ณัฐพลอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ต่อไปหน้า 20 นะคะสถานการณ์ที่ 4 ค่ะข้อ 2.4 นะคะเมธานีเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นได้รับการเลี้ยงดูจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยความรักได้รับอาหารที่ถูกหลักโภชนาการและน้ำดื่มที่สะอาด ข้อ 1 ถามว่าเมธานีได้รับการเลี้ยงดูตามหลักสิทธิเด็กในด้านใด สิทธิที่จะมีชีวิตนั่นเองค่ะและข้อ 2 ถามว่าสิทธิเด็กที่เมธานีได้รับก่อให้เกิดผลต่อเมธานีอย่างไร คำตอบก็คือทำให้เมธานีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตสมวัยค่ะ ทีนี้ข้อ 3 บ้างให้นักเรียนสำรวจสิทธิพื้นฐานของตนเองที่ได้รับแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมและตอบคำถามในแบบบันทึกนะคะคำตอบก็ประมาณนี้นะคะ 3.1 สิทธิที่จะมีชีวิตหนูได้รับไหมลูกครูปาได้รับนะ สิทธิที่ได้รับก็คืออย่างไรก็คือได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์สะอาดถูกหลักอนามัย สิทธิที่2ล่ะคะสิทธิที่จะได้รับการปกป้องล่ะ ครูปาก็ได้รับเช่นกันยกตัวอย่างเช่น มีตำรวจจราจรโบกรถให้รถหยุดเพื่อเดินข้ามทางถนนหน้าโรงเรียน นี่เราก็ได้รับสิทธิที่จะได้รับการปกป้องแล้วเหมือนกันนะ สิทธิที่3ค่ะสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา ได้รับเหมือนกันนะคะพัฒนายังไงนี่ไงมาโรงเรียนค่ะได้เรียนหนังสือในโรงเรียนนั่นเองเด็กๆได้รับอยู่แล้วนะคะแล้วข้อ 3.4 นะคะสิทธิที่จะมีส่วนร่วม นี่ได้รับอยู่แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยได้ร่วมกิจกรรมต่อต้านสารเสพติดของชุมชนหรือบางคนอาจจะเขียนไปว่าได้เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีในชุมชนก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นสิทธิที่จะมีส่วนร่วมเหมือนกันค่ะ ต่อไปหน้า 21 นะคะงานเยอะนิดนึงนะคะหน้า 21 นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม สถานการณ์ก็คือขณะที่อรินนั่งรอผู้ปกครองมารับกลับบ้านที่หน้าโรงเรียนได้มีชายแปลกหน้าเดินเข้ามาจับแขนและโอบไหล่ของอริน น่ากลัวจัง และบอกว่าจะพาอรินไปส่งที่บ้านครูประจำชั้นเห็นจึงรีบเดินออกมาแล้วก็พาอรินไปรอผู้ปกครองในโรงเรียนและนั่งรอเป็นเพื่อนจนผู้ปกครองมารับค่ะ 4.1 ถามว่าจากสถานการณ์เกี่ยวข้องกับสิทธิพื้นฐานด้านใด คำตอบเลยค่ะสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง ข้อ 4.2 ถามว่าถ้านักเรียนเป็นอรินจะปกป้องสิทธิของตนเองอย่างไรเรามีสิทธิปกป้องตนเองนะคะ ทำยังไงบ้าง ยกตัวอย่างบอกชายแปลกหน้าเลยค่ะว่าคุณพ่อกำลังมารับแล้วก็เดินเข้าไปหาคุณครูในโรงเรียนเลยนี่คือเรารักษาสิทธิตนเองนะปกป้องตนเองนะคะ เราไม่ต้องรอให้คนอื่นเข้ามาปกป้องเราต้องปกป้องตนเองก่อนนะคะเด็กๆคะเจอสถานการณ์แบบนี้เราต้องดูแลตนเองก่อนเลยไม่ใช่จะพึ่งพารอคนอื่นคุณครูไม่ออกมาสักทีอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเราต้องรีบปกป้องตนเองก่อนเลยนะคะข้อที่5ค่ะ ข้อที่5ให้นักเรียนสรุปสิทธิพื้นฐานที่เด็กพึงได้รับตามกฎหมายลงในแผนผังความคิดค่ะ 5.1 สิทธิที่จะมีชีวิต ตอบประมาณนี้เลยค่ะได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยหรือเด็กๆจะเขียนลงไปว่าได้รับประทานอาหารที่สะอาดถูกหลักอนามัยครบ5หมู่น้ำดื่มที่สะอาดนะคะ 5.2 ค่ะสิทธิที่ได้รับการปกป้อง ประมาณไหนเอ่ยได้รับการปกป้องจากการลักลอบค้าเด็กหรือเด็กๆอาจจะเขียนลงไปว่าได้รับการปกป้องจากอันตรายต่างๆก็ได้นะคะ สิทธิที่3นะคะสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา ตอบประมาณนี้ค่ะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มาโรงเรียนนะคะ 4นะคะ 5.4 สิทธิที่จะมีส่วนร่วม ได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาแม่น้ำลำคลองในชุมชนได้เข้าร่วมประเพณีต่างๆของชุมชนคำตอบก็ประมาณนี้เลยค่ะ คราวนี้คุณครูให้การบ้านแล้วนะคะ ให้การบ้านก็คือเด็กๆกลับไปทำแบบทดสอบนะคะทำแบบทดสอบหน้า 22 และ 23 ค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะเฉลยแบบทดสอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ